สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Yui จะพาเพื่อนๆมา ดูต้นยางอินเดียดำที่เราเคยทำการเพาะ ขยายพันธุ์ไปนะคะ โดยการใช้ใบชำน้ำแล้วก็เอาไปปลูกในดินนะคะ ตอนนี้รากก็ ทะลุกระถางที่เราเพาะชำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ว ก็จะ มาบอกว่ากระถางเราไม่พอ เดี๋ยวจะเอากระถางเนี้ยเอาต้นนี้ใส่กระถางนี้นะคะ แล้วก็เอาต้นนี้ใส่กระถางนี้ ส่วนที่เหลือก็จะอันนี้ได้กระถางนี้กับกระถางนู้นอีก2ใบแล้วก็เหลืออีก2ต้นเดี๋ยวเราจะมาทำกระถางเพิ่มนะคะ โดยการใช้ นี่ค่ะ แก้วพลาสติกนะคะ ที่เราเก็บไว้แก้วพลาสติกน้ำที่เราไปซื้อน้ำกินนะคะ แล้วก็ เราก็ได้เก็บไว้เพื่อที่จะทำกระถางของเรานะคะ เดี๋ยวเราไป DIY กันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มเจาะรูกระถางก่อนเลยนะคะ ใช้ธูปนะคะ ใครมีปักกี้ก็ใช้ปักกี้นะคะ อันนี้ก็เรามีแบบนี้นะเราก็ใช้แบบนี้นะคะ แต่ธูปก็ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เจาะรูไว้เพื่อระบายน้ำนะคะ เวลารดน้ำเนี่ยจะได้ไม่ขังอยู่ในแก้ว เราก็จะมาเจาะรูให้เสร็จทีเดียวเลยนะคะ การทำแบบนี้นะคะ เป็นการประหยัดเงินนะคะ ไม่ต้องไปซื้อถังให้สิ้นเปลืองนะคะ เราก็หาภาชนะที่ว่าพอที่จะใส่ต้นไม้ของเราได้นะคะ ยุคนี้สมัยนี้เราต้องประหยัดนะคะ ต้นไหนลงดินได้ก็จะพยายามลงดินเลย ต้นไหนที่สวยๆหรือว่าตากแดดได้ไม่เยอะเนี่ยเราก็จะใส่กระถางเอาไว้ค่ะ อันนี้ก็ทำการเจาะรูเสร็จเรียบร้อย2ใบแล้วนะคะ เจาะรูเสร็จแล้วเราก็จะมา นำต้นไม้ใส่กระถางเลยนะคะ ดินวันนี้ก็จะมีทั้งกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวเปลือกไข่ อันนี้แล้วก็มีอะไรนะดิน ใบก้ามปู แล้วก็มีดินเก่า อันนี้เป็นดินที่เรา กวาดรวมๆมาค่ะจากน้ำท่วม แล้วเขาก็ทำการ แตกระแหงอยู่บนพื้นปูนนะคะเราก็เลยไปเก็บมา ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างนึงนะคะ มีกากกาแฟด้วยค่ะเราก็จะใส่ปนไปเลย ยางอินเดียเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายค่ะทน มากๆเลย ใช่ครับใช่ครับ จ้า จ๋า พี่ก็จะเลี้ยงลูกไปด้วยแล้วก็ ทำคลิปไปด้วยนะคะ ก็เลยจะมีเสียงน้องอยู่ข้างๆนะคะ ตัวนี้แล้วก็ทะลุมาเรียบร้อย เราก็จะกะเอานะคะว่า ต้นไม้เราจะอยู่ประมาณไหน เราก็จะทำการ ดันเขาออกมาแบบนี้ค่ะ ใส่ปุ๋ยรองต้นไปก่อนนะคะ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะโรยปุ๋ยข้างบนอีกนิดนึงค่ะ ต้นต่อไปเราก็จะทำเหมือนกันนะคะรองก้นด้วยกากมะพร้าว ต้นไม้เนี่ยนะคะ ช่วงตอนที่หน้าหนาวเนี่ย ต้นไม้จะโทรมๆจะทิ้งใบเยอะเหมือนกันนะคะรดน้ำแล้วก็ ดูเหลืองๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนๆมีวิธีการดูแลยังไงก็ บอกกันได้นะคะ เพราะว่า Yui ก็ เป็น มือใหม่ ไม่ค่อยรู้เรื่องต้นไม้เท่าไหร่ ต้นที่สองเสร็จแล้ว แล้วก็สโลว์กดไปอีกหน่อย ใบที่ชำเขาเนี่ยใบที่ชำไว้ตอนแรกยังไม่ทิ้งใบเลยนะคะ ต้นเนี้ยทิ้งใบไปแล้วพอดีว่าเขาแตกยอดมาหน่อยนึงนะคะก็ เลยรอดเราก็มันเหลือแต่เดี๋ยวจะให้ดูยังไง ต้นนี้นะคะ จะบอกให้ดูว่าเนี่ยใบเก่านะคะเขาทิ้งใบไปแล้วนะมันเหี่ยวใช่ไหมแล้วเราก็เลยเอามาปลูกในดินใช่ไหม ตรงเนี้ยมันเหลือแต่กอก้านตรงเนี้ย และไอ้ตรงเนี้ยตาเขามันแตกออกมาอยู่นิดนึงอะติ่งนึงอะ แตกออกมาแบบนี้ ติ่งนึงนิดเดียว ก็เลยรอดูนะคะว่าเขาจะ เป็นหรือเปล่าจะรอดไหมสรุปแล้วเขาก็ รอดออกมานะคะสวยงามมากเลยต้นเนี้ยเป็นอะไรที่แบบ ต้องประคบประหงมมากๆค่ะ ระหว่างอัดคลิปไปนะคะ ก็ ลูกน้อยก็รอแม่เล่นของเล่นของเขาไปนะคะ ถามว่าเราจะอัดคลิปก็จริงๆก็อยากจะอัดคลิปเอาไว้ แล้วก็ไปพากเอาทีหลังนะแต่บางทีก็เราก็อยากจะคุยแบบนี้ไปด้วยนะคะ ก็ มันดีกว่า แก้ว ต้นไหนใหญ่กว่ากันที่จริงก็ใหญ่พอกันนะเดี๋ยวเราจะดูรากนี้มันเยอะกว่า น่าสงสารมากเลยค่ะจริงๆก็อยากจะเอากระถางที่ใหญ่กว่านี้นะแต่ว่า เรายังไม่พร้อมที่จะไปซื้อกระถาง ก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนให้ใหม่นะ การปลูกต้นไม้อ่ะก็แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะบางคน เขาก็ สไตล์ใครสไตล์มันนะเนาะของนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเราหาวัสดุได้แค่ไหนเราก็เอามาตกเอามาแต่งเอามาเติมให้เขานะคะอย่างยุ้ยอย่างเงี้ยก็จะหาวัสดุได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบ้านยุ้ยเนี่ยติดอยู่ทะเลนะน้ำเค็มนะคะดินเนี่ย ก็จะหายาก อันนี้ ที่เราเจาะรูไว้นะเราก็มาลองดูก่อน ได้อยู่นะ เราก็จะทำการขดรากเขาแบบนี้นะคะแล้วก็ หย่อนเข้าไปในแก้ว หาแก้วอีกใบนึงคือ ต้นนี้น่าสงสารมากเลยดู รากบอกว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันก็ออกมากินข้างนอกจ้า ไม่เคยได้รดน้ำต้นไม้ ของยางอินเดียน่าจะประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะคะ คิดแบบว่าไม่ คงไม่รอดแล้วแหละพอไปดูอีกทีนึง อะไรลูก ลูกชายไม่ไหวแล้ว เสร็จแล้วลูกไม่เสร็จแล้ว จ้า เรียบร้อยแล้วต้นนี้ไม่รู้จะแตกยอดมาใหม่หรือเปล่าเขาโดนทำร้ายนะคะดู น่าสงสาร ใส่ดีไหมใส่ไปให้หมดเลย เป็นหมดแล้ว เสร็จแล้วจ้าเราไปรดน้ำกัน วันนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบาย